Yeah.
สวัสดีค่ะเพื่อนๆสาวสายฝอที่รักทุกท่านนะคะ วันนี้เจอกับพี่น้อย in France นะคะ วันนี้พี่น้อยอยากจะมาชวนเพื่อนๆสาวสาวสายฝอนะมาพี่น้อยอยากจะมาเล่าว่ากระแสผู้หญิงไทยเนี่ยดังระเบิดไปทั่วโลกเลยแล้วกัน แต่ทีนี้วันนี้จะมาพูดในแง่ของด้านลบนิดนึงนะ ด้านที่ไม่ดีนิดนึงเพื่ออะไรไหมคะเพื่อนๆเวลาเราไปเจอหรือไปคุยกับฝรั่งเนี่ยเราจะได้รู้ทันรู้ทางแล้วก็หลีกเลี่ยงซะแล้วก็ควรทำตัวยังไงให้เราเนี่ยมีคุณค่ามีราคาฝรั่งเขาจะได้ชอบเราแม้ฉลาดขึ้นเลยเนาะ วันนี้พี่น้อยนะคะจะมาแชร์ประสบการณ์นะมาเอาเล่าเรื่องนะคะว่าผู้หญิงไทยในสายตาฝรั่งเนี่ยเป็นยังไง ฝรั่งเขาก็มีความรู้เยอะโลกอินเทอร์เน็ตญาติพี่น้องเพื่อนฝูงที่เขาเคยมีเมียไทยแล้วเกิดไปสร้างวีรกรรมวีรสตรี <laughs> ชีทั้งหลายนะคะไปสร้างความ กล้าหาญเก่งกาจนะสามารถที่จะหลอกผู้ชายมีผู้ชายหลายๆคน แล้วก็หลอกเอาเงินผู้ชายได้ทั้งหมดแต่ชีหารู้ไหมว่านั่นอะไปทำความเดือดร้อนให้กับพวกเราเรารุ่นหลังเยอะเลยนะคะ ในเรื่องแบบนี้แหละค่ะมันทำให้ฝรั่งเนี่ยมองผู้หญิงไทยว่าผู้หญิงไทยเนี่ยมีการศึกษาน้อย นะแล้วก็อยากจะมีสามีฝรั่งเพื่อที่จะยกระดับฐานะตัวเองก็ไม่พ้นเรื่องเงินใช่ไหมคะก็อยากจะแต่งงานกับฝรั่งก็เพราะเรื่องเงินก็คิดว่าชีวิตจะดีมากขึ้นร่ำรวยมากขึ้น ทีนี้เวลาที่เราไปคุยกับฝรั่งหรือไปเจอผู้ชายเนี่ยถ้าเจอผู้ชายที่มันมาดูถูกเราหรือแบบมาว่าเราหรือมองเหมือนเราแบบไอ้ที่มันรู้มาเก่าๆอ่ะไอ้ที่รู้มาแบบนั้นอ่ะในแง่ไม่ดีอ่ะ เราก็อย่าไปแคร์ค่ะว่ามาก็ว่ากลับไปเลย เราสามารถเลี้ยงชีพได้แล้วตอนนี้สมัยนี้ผู้หญิงสมัยนี้มีหน้าที่การงานดูแลตัวเองได้ค่ะไม่ได้ง้อไม่ได้หาฝรั่งเพื่อเงินแต่หากเราเอารักเป็นตัวนำตอนนี้เราหาผู้ชายดีๆใช่ไหมคะทีนี้ผู้ชายดีๆมันก็ไม่ใช่เป็นผู้ชายที่ต้องรวยทุกคนผู้ชายดีๆเขาก็อยากจะหาผู้หญิงหาความรักจริงดีๆเหมือนกับเรานี่แหละที่ถ้าเราคิดจะหาความรักนำหน้าเราก็อยากเจอผู้ชายดีๆเขาก็อยากจะเจอผู้หญิงดีๆก็ เขาก็ใช้วิธีเอาความรักขึ้นมานำหน้าทีนี้ความรักน่ะนะ นะเราก็ต้องสร้างตัวเองให้มีคุณค่ามาให้มีราคามาในที่นี้หมายถึงว่าเราก็ควรที่จะมีหน้าที่การงานเราก็ไม่ต้องไปอายเขาว่าเรามีอาชีพอะไรถ้าผู้ชายเขารักเขาคุยกับเราเนี่ยนะ เขามองที่นิสัยมากกว่า คุณจะมีอาชีพเป็นแม่ค้าขายของข้างถนนแม่ค้าขายลอตเตอรี่มีเคสนะคะสาวๆขายลอตเตอรี่นะคะฝรั่งไปเจอ เห็นแล้วรู้สึกชอบแล้วเขากลับภูมิใจซะอีกว่าเนี่ยขยันทำมาหากิน นะแล้วทีนี้มันก็มีการสานต่อไปอีกจนกระทั่งผู้ชายคนนี้ ตกลงปรงใจและชวน กะว่า จะขอแต่งงานกับผู้หญิงที่มีอาชีพขายลอตเตอรี่เนี่ยนะคะก็เลยเนี่ยค่ะญาตินั่นเองแหละก็เลย แต่ด้วยความจำเป็นเขาต้องกลับประเทศ ฝรั่งเศสก่อนนะคะทีนี้เขาก็ส่งเงินไปให้ ผู้หญิงไทยคนนะที่แฟนเขาที่ขายลอตเตอรี่อ่ะ ถ้าเป็นบางคนทำไงคะเอ้ยเลิกขายลอตเตอรี่ดีกว่าเหนื่อยยากลำบากกว่าจะได้เลิกขายแล้วมาเป็นเมียฝรั่งสบายสามีส่งเงินให้ใช้คิดผิดเลยค่ะเพื่อนๆก็คิดผิดเลยจริงๆนะบอก แต่ทางตรงกันข้ามนะคะแฟนเขานะคะก็ยังขายลอตเตอรี่ต่อไปเรื่อยๆเรื่อยๆนั่นน่ะเขายกย่องเราขนาดเลยเรื่อยยกย่องเราขนาดแล้วเขาแบบพูดถึงคุณงามความดีแฟนเขาทนทุกวันเนี้ยแล้วทีนี้จนกระทั่งนะคะเขาก็มีความเห็นว่าเลิกขายเถอะ เลิกขายเลยมันยากลำบากนะเลิกขายฉันเลี้ยงเธอได้ นั่นนะหารอให้เขาออกปากรอพอถึงรักสุขงอมถ้าเขารักเราจริงอ่ะเขาก็จะบอกเราเองอะค่ะว่าเลิกขายเถอะนะน้องนะแต่งงานแล้วเดี๋ยวมาอยู่ด้วยกัน เห็นไหมคะเนี่ยค่ะมันทำให้เรามีคุณค่าแล้วก็เจอคนที่เรารักจริงถ้าเป็นคนบางคนเป็นไงถ้าคิดว่าอุ๊ยโอ้วะกูขี้เกียจขายแล้วไม่อยากขายลอตเตอรี่แล้วไปเป็นเมียฝรั่งดีกว่า หารู้ไหมเขาก็กลับมองเราผิดอีกด้านหนึ่งด้วยนะคะนี่คือประสบการณ์ตรงเลยค่ะเป็นญาติไม่ใช่ญาติหรอกเป็นเพื่อนของ แฟนน้อยเองอะที่ไปชอบผู้หญิงไทยแล้วเขามีอาชีพเป็นขายลอตเตอรี่เขาก็มาเล่าให้ฟังนะคะแล้วเขาก็แต่งงานอยู่กินกันมาจนทุกวันนี้แล้วก็เลี้ยงดูแล้วผู้หญิงคนนั้นนะคะก็ไม่ได้ว่ามีฐานะดีก็เห็นไหมคะว่าขายลอตเตอรี่เขาก็ต้องมีหน้าที่เลี้ยงดูพ่อแม่พี่น้องแต่เขาก็ไม่เคยขอเงินสามีเขาเลยนะเพื่อนก็ไม่เคยขอเงินสามีเขาเลยนะเขาก็บอกว่าเขาสามารถที่จะดูแลได้ขายลอตเตอรี่เขาก็สามารถเลี้ยงดูแลได้จนกระทั่งผู้ชายออกปากแต่งงานแล้วก็ให้ไปอยู่กับเขาแล้วเขาก็ ให้เงินส่วนหนึ่ง ช่วยเหลือครอบครัวได้ด้วยแต่ผู้หญิงคนนั้นเมียของเขานะคะก็ไม่วายที่จะมาดิ้นรนหางานทำเองหางานทำเองเพื่อที่จะมีส่วนหนึ่งไปช่วยเหลือครอบครัวไอ้เงินส่วนที่เราทำงานเองได้เนี่ยเขาจะไม่มายุ่งกับเราเลย เพื่อนๆค่ะ นี่เป็นตัวอย่างที่น้อยยกมาให้นะคะเป็นคนที่คิดว่า เขาเจอคนที่ รักเขาแล้วชีวิตเขาก็ราบรื่นต่อไปเรื่อยๆแล้วมามองอีกตรงข้ามหนึ่งอีกคนหนึ่ง ที่นายบอกว่าผู้หญิงไทยที่ไปสร้างวีรกรรมสามารถที่จะมีแฟนคนเดียวแฟน เวลาเดียวได้หลายๆคนแล้วก็นางก็สามารถที่จะหลอกเงินผู้ชายพวกนั้นน่ะได้มาทุกคนเลยเวลาเดียวกันหมด นางสามารถเก่งกาจมากนะแต่หารู้ไหมว่าทำความลำบากให้กับพวกคนรุ่นหลังมากๆนะสร้างเสียชื่อเสียงตอนนี้นะคะ ไม่ว่าสื่อเนี่ยทีวีโทรทัศน์ฝรั่งเศสเนี่ยยังประโคม มอง เรียกพูดถึงแง่มุมของผู้หญิงไทยในเรื่องสาว ผู้หญิงพัทยาที่หากินกลางคืนผู้ชายฝรั่งไปเที่ยว พาไปช้อปปิ้งจ่ายเงินกินข้าวแล้วก็ชวนขึ้นเตียงแล้วก็เนี่ยค่ะราคาถูกแค่นั้นเองแล้วก็จบแล้วก็เลิกกันไปแล้วก็ มีอะไรอ่ะ ทำให้มองภาพลักษณ์อยู่อีตรงแค่นั้นน่ะไม่ได้มองภาพผู้หญิงไทยต่างจากนั้นไปเลยนี่หมายถึงมุมมองในแง่ไม่ดีนะที่เจอมานะคะที่ต่างประเทศเขามองกันสมัยก่อนและทีนี้เพื่อนๆกับเขา ที่นั้นมาพูดประเด็นเนี่ยเพราะว่าน้อยอยากจะบอกเพื่อนๆว่า เราไม่ควรจะพูดเรื่องเงินกับฝรั่งหรือแฟนเราที่เราเพิ่งจะคุยด้วยแล้วเน้นนะคะเพิ่งที่จะเริ่มคุยด้วยหรือมีเพื่อนบางคนถามว่าพี่น้อยแล้วเราเวลาที่เราคุยกับฝรั่งเนี่ยเราควรจะพูดเรื่องเงินเรื่องค่าใช้จ่ายอะไรตกลงกันเลยไหม ไอ้บอกทันทีเลยว่าอย่าเพิ่งพูดค่ะไม่ควรพูดเลยด้วยซ้ำไม่ควรพูดเลยเพราะว่า ภาพลักษณ์ของผู้หญิงไทยที่ฝรั่งเขาเจอมานะคะอันนี้นะคะได้เจอจริงๆเลยนะคะ เขามองว่าผู้หญิงไทยเนี่ยถ้าแต่งงานกับผู้หญิงไทยเนี่ย มันเหมือนเขามองว่า ด้วยวัฒนธรรมที่เขาไม่เข้าใจวัฒนธรรมเรามากกว่า เขาแต่งงานกับผู้หญิงคนไทยเนี่ยค่าสินสอดเนี่ยเขาดูว่าเป็นการ ซื้อขายเหมือนพ่อแม่ขายลูกเลยเนี่ยค่ะอันนี้ไม่ได้ว่าวัฒนธรรมไทยเรานะแต่อันนี้คือความที่เขาไม่เข้าใจ แล้วก็ต้องใช้เงินบางคนผู้หญิงเรียกจำนวนเยอะๆซึ่งผู้ชายเขาทำมาหากินอ่ะเขาไม่มีเงินเก็บมากขนาดนั้นอ่ะ บางทีถึงขนาดก็ต้องเลิกกันไปเลยไปไม่ได้ไปต่อไม่ได้เพราะว่าไม่มีเงินไปแต่งงาน และเวลาที่แต่งงานกับผู้หญิงคนไทย มาเนี่ย คำหนึ่งเลยคำว่าฉันเป็นคนรักครอบครัวนะจะต้องส่งเสียครอบครัวตรงนี้เขามองว่าเฮ้ยกูแต่งงานกับผู้หญิงคนหนึ่งแต่ต้องไปเลี้ยงดูกันทั้งครอบครัวเลยทั้งโคตรทั้งเง่ามาเลย ญาติพี่น้องเลี้ยงดูกันหมดเฮ้ยแล้วสังคมไทยมันเป็นอย่างนั้นจริงๆนะ นะคะปัจจุบันนี้ น้อยไม่แน่ใจว่าปัจจุบันนี้จะเหลือลดน้อยลงหรือเปล่านะแต่ตอนสมัยก่อนเป็นอย่างนั้นจริงๆพอเวลาสมมุติผู้ ลูกคนหนึ่งมีผัวฝรั่งอ่ะพูดง่ายๆนะ ว่าแล้วญาติพี่น้องก็ประโคมประดังกันเข้ามาลูกหลานไหนไม่มีก็นี่แหละ นี่แหละเมียฝรั่งคนนี้ต้องเลี้ยงอีก ถ้า สามีเขาช่วยก็โอเคดีไปแต่ถ้าบางคนผู้หญิงไทยเราไม่กล้าพูดความจริงไม่กล้ากลัวเสียหน้ากลัวชาวบ้านดูถูกกลัวพ่อแม่เสียหน้าว่า มีเป็นเมียฝรั่งทั้งทีก็จนไม่มีผัวรวยเหมือนคนข้างบ้านเขาอะไรประมาณนี้ ก็ต้องยอมทนทำงานหนักบางทีเลี้ยงกันทั้งตระกูลทั้ง โอ้ยครอบครัวขโยงมีเท่าไหร่ก็เลี้ยงหมด ลูกเต้าหลานเหลนเลี้ยงหมด อันนี้ฝรั่งเขาก็มองนะคะฝรั่งเขาก็ไม่ใช่โง่นะคะเพื่อนๆค่ะเพราะว่าตอนนี้โลกมันกว้างสื่อออนไลน์ เยอะแยะนะคะบางทีเราก็ไปเจอในคอมเมนต์ที่ฝรั่งเขาก็มาถามกันนะคะในเว็บไซต์ต่างๆนานาเฮ้ยคนไทยเป็นอย่างนี้จริงๆเหรอเพราะฉันเห็นเพื่อนฉันเจอแบบเนี้ย นะคะ ไปเลี้ยงดูพ่อแม่เขาเป็นทุกคนเลยอะไรอย่างเงี้ยมันใช่เหรอนะคะจะบอกว่าที่บอกมาทุกอย่างเนี่ยนะคะเพื่อนๆค่ะ อันนั้นเป็นภาพมุมมองที่ฝรั่งเขามองผู้หญิงไทยนะคะฉะนั้นเราอ่ะต้องเริ่มจากตัวที่เราเองมันก็แค่บางคนถูกไหมคะแค่บางคนที่เคยทำแล้วก็ทำให้เสื่อมเสียแล้วก็มองเหมารวมเราเป็นคนหนึ่งแหละที่มันไม่ใช่ถูกไหม แล้วก็อย่าไปเป็นเลยอย่างนั้นใช่ไหมคะถ้าเราคิดจะหา สามีฝรั่งโดยการที่เอาความรักเป็นตัวนำพาไม่ได้คิดว่าเป็นเงินเนี่ย เราก็จะเจอ คนที่ใช่คนที่รักเราแล้วเราก็รักเขาแล้วก็ใช้คู่ชีวิตต่อกันไปแต่ถ้าเราเอาเงินนำหน้ามันก็จบไปไม่ไกลอย่างที่เขาบอกที่เขามองเราถูกต้องหมดเลย นะคะแต่งงานคนเดียวเลี้ยงกันทั้งตระกูล แล้วก็งานการไม่ทำคิดว่ามีสามีฝรั่งแล้วรวยเอาละเกาะฝรั่งกินอย่างเดียวฝรั่งจ่ายจ่ายจ่ายเป็นตู้ ATM อะไรประมาณนี้ฮิตมากเห็นฝรั่งเป็นตู้ ATM อะไรประมาณนี้ฮิตมากเลย นะภาพลักษณ์ตรงนี้เราสามารถลบได้ด้วยตัวเราเองเพื่อนๆค่ะ เราสร้างตัวเองให้เรามีคุณค่าแล้วก็เริ่มจากตัวเราเองนี่แหละ เราสามารถดึงดูดคนดีๆได้ฝรั่งดีๆก็ไม่ได้เฉพาะเป็นฝรั่งที่รวยและฝรั่งดีๆพวกนี้เขา ก็มีความคิดมีความ อะไรอะเขาก็มุมมองเขาก็ต่างไปจากไอ้พวกฝรั่งที่มันมองเราว่าเป็นผู้หญิงปอกลอกเป็นผู้หญิงที่คอยเกาะไอ้พวกนั้นน่ะอย่าไปคบกับมันถ้ามันคิดเราว่าเราเป็นแบบนั้นก็ตัดทิ้งไปเลยไอ้พวกฝรั่งพวกนี้มันก็ไม่คิดดีก็ไม่ต้องไปยุ่งกับมัน นะคะไม่ต้องไปเสียเวลาไปอธิบายมันด้วยมีฝรั่งดีๆที่เขาคิดดีกับเราเยอะแยะไปถ้าเราคิดดีเราทำดีอย่างที่เราบอกเนี่ยด้วยความจริงใจเนี่ยฉันไม่ได้ไปอยากไปเป็นภาระหรือไปเกาะเธอกินแล้วก็ส่งเงินมาให้พ่อแม่ฉันไปเพื่อที่ชีวิตแล้วก็ฝรั่งดีๆเขาก็อยากจะมองหาผู้หญิงมาร่วมชีวิตมาร่วมแชร์มาร่วม ช่วยเหลือกันเขาเรียกอะไรแชร์กันอะ มาช่วยแชร์ชีวิตกันอะไม่ใช่ว่ามาเป็นภาระให้เขา เขาก็มองหาอย่างนั้นเหมือนกัน นะคะอันนี้วันนี้ที่น้อยมาพูดเนี่ยคือประเด็นที่ว่าเราไม่ควรที่จะพูดเรื่องเงินเป็นประเด็นแรกเวลาที่เราคุยกับฝรั่งแรกๆนะคะมีเพื่อนสาวๆนะถามมาว่า ควรจะพูดเรื่องเงินไหม ไม่ควรค่ะ โดยเฉพาะภาพลักษณ์ที่เราเสียมาแล้วเยอะแยะนะคะเราควรเป็นคนแรกเลย เริ่มที่ตัวเราเองเนี่ยสร้างคุณค่าของเรานั่นแหละแล้วเราก็จะเจอชีวิตครอบครัวชีวิตความรักที่สมบูรณ์ที่ไม่มีปัญหาแล้วก็ ถ้าเราเปลี่ยน mindset นะคะเอาความรักเป็นตัวนำเนาะสมัยนี้นะและตอนนี้โอ้โหคู่แข่งเยอะนะสาวๆที่คิดเอาความรักเป็นตัวนำเนี่ยที่ เยอะนำหน้าแล้วสมัยนี้ตอนนี้นะคะไม่มีแล้วผู้หญิงที่แบบคิดจะไปหาผู้ชายให้ผู้ชายเลี้ยงแล้วก็หลอกผู้ชายหลอกเงินมาอย่างเงี้ย ในว่าเปอร์เซ็นต์ตรงนั้นนะมีน้อยลงแล้วคนดีๆที่เอาความรักนำเนี่ยจะมีเยอะฉะนั้นคู่แข่งเยอะมากขึ้นนะคะควรทำตัวเองให้มีคุณค่าแล้วก็ เขาเรียกว่าอะไรอ่ะ มีความจริงใจแหละ ถ้าเราทำตัวเราข้างในเราดีมันก็จะสื่อออกมาให้คนเห็นเองว่าเราคิดยังไงเราทำตัวยังไงเราก็จะดึงดูดคนนั้นน่ะคนที่เขามีความคิดดีรักเราจริงเอาความรักนำ จริงใจแล้วก็มีใช้ชีวิตอยู่ด้วยกันนั่นแหละแล้วชีวิตเราก็จะมีความสุข สามารถดึงดูดได้นะครับ <laughs> นะใช้แรงดึงดูดโอเคค่ะวันนี้เรามาพูดในเรื่องแรงดึงดูดด้วยนะ สามีฝรั่งแรงดึงดูดใช้ได้นะคะนะเราสร้างจากภายในไปดึงดูด คนเรายัง เป็นยังไงเราก็ดึงดูดคนเช่นนั้นเข้ามานะคะโอเคค่ะวันนี้พี่น้อยขอพูดจบตรงนี้หวังว่าเป็นประโยชน์กับเพื่อนๆสาวๆนะคะอย่าลืมนะคะอย่าพูดเรื่องเงินนะสมัยนี้นะฝรั่งเขารู้เขาไม่โง่นะคะแต่ว่าเราหลีกเลี่ยงแล้วลองเนี่ยค่ะอย่างที่พี่น้อยบอกอะสร้างคุณค่าตัวเองทำงานฉันไปเพื่อไม่ได้หวังประโยชน์อะไรจากเธอเลยสักวันหนึ่งถ้าความรักมันสุกงอมมากขึ้นเขามองความเห็นแล้วชีวิตเราแน่นอนต่อไปอีกยาวยาวยาวสุดท้ายเพื่อนๆเลยเชื่อว่าเขาก็ต้องหันมาถามเราค่ะ หันมาถามเราอยากช่วยเหลือเราเนี่ยค่ะ จริงนะขอการันตีได้ในเจอกับตัวเองสุดท้ายนะคะเขาก็ให้ความไว้วางใจเราแล้วก็เอ่ยปากช่วยเหลือเรา ให้นู่นให้นี่เราเองค่ะนั่นแหละค่ะ แล้วเราจะมีความสุขมากๆนะคะขอให้เพื่อนๆสาวๆสายฝอทุกท่านโชคดีนะคะเจอกับคนที่ใช่เจอคนที่รักจริงนะจ๊ะอย่าลืมนะห้ามพูดเรื่องเงินเด็ดขาดนะคะสร้างคุณค่าตัวเองมากๆมากๆมากๆสำหรับวันนี้ขอบคุณมากๆที่รับฟังค่ะมีอะไรคอมเมนต์พูดคุยกันได้นะคะสวัสดีค่ะ